เรามาภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกให้สบาย แล้วนึกคำบริกรรมด้วยพุทเข้าโธออกพุทโธ แปลว่าผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราก็พยายามทำใจของเราให้เบิกบาน ให้ใจของเรามีกำลัง พระพุทธเจ้าเป็นคนที่ทำใจไว้ ว่าไม่ให้ต้องเป็นทุกข์กับเหตุการณ์ภายนอก แต่ต้องใช้สติต้องใช้ปัญญา เราจะฝึกฝนสติปัญญาที่ไหนก็ตอนนี้แหละที่เราภาวนา ก็ภาวนาไม่ใช่พักเฉยๆพักแล้วต้องพักด้วยความรู้ ถ้าจะพักเฉยๆก็ไปนอนหลับ แต่ไม่ได้ความรู้อะไรเลย นี่ถ้าเราทำใจให้สงบได้เหตุการณ์ภายนอกจะเป็นยังไงวุ่นวายขนาดไหนแต่เราทำใจให้สงบได้นั่นแหละต้องใช้ปัญญา ที่จะตัดจิตใจของเราออกจากสิ่งที่เป็นห่วง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความวุ่นวายเขา ให้ใจของเรามีเวลาเป็นตัวของตัวเองบ้าง เหมือนคนที่เขาออกกำลัง เขาไม่ได้ออกกำลังในระหว่างที่ทำงานเขาออกกำลังเวลา พักจากงานแล้ว จนร่างกายก็แข็งแรงขึ้นมาก็จึงใช้แรงนั้นกลับมาทำงานได้ นี่จิตใจของเราเช่นเดียวกันให้มันพัก แต่พักด้วยความรู้ กลับมาแล้ว ที่จะรองรับรู้กับสิ่งภายนอกเกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอก แต่เรามีวิธีที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยไม่ต้องทุกข์ เหมือนกับว่าเราเอาคีมจับไฟถ่านไฟ ถึงจะร้อนขนาดไหนแต่คีมนั้นก็ไม่ได้ทำให้มือของเราร้อน เพราะเราไม่ได้จับด้วยมือ เรามีอุบายที่จะอยู่ในโลกแต่ไม่ต้องทุกข์ไปตามโลก นี่เป็นอุบายที่สำคัญที่สุดเป็น ความฉลาดเป็นวิชาที่สำคัญที่สุดที่เราจะฝึกได้ ก็เราจะหวังจะให้โลกดีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราต้องการมันเป็นไปไม่ได้นี่คือโลกมนุษย์ โลกมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้มีขึ้นขึ้นลงลง มีลาภมีเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์ กลับไปกลับมา ถ้าจะให้ใจของเราไม่ต้องทุกข์ไปตามสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องรู้จักแยกตัวออก และมีวิชาที่จะเอาคีมมาจับถ่านไฟ เราจับได้จัดได้ แก้ไขได้แต่เมื่อของเราไม่ต้องร้อน นี่วิชาของพระเจ้าเป็นอย่างนี้ เราเป็นศิษย์ตถาคตเราก็พยายามฝึกทุกวันทุกวันให้มันเป็นวิชาของเราด้วย จึงจะเรียกว่าชาวพุทธโดยแท้ ก็ได้ประโยชน์จากที่เราเป็นชาวพุทธ